ก็ลูกๆก็ มีความสุขดีค่ะ ได้เจอค่ะตอนที่อยู่ที่ต่างประเทศก็ได้อยู่ด้วยกันตลอด ส่วนสามี ความสัมพันธ์ก็ ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว แบบที่เรายังเป็นเพื่อนกันที่ดีต่อกัน
แสดงว่าการใช้ชีวิตที่ไต้หวัน
ไม่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกันค่ะ
ดิวก็ต้องอยู่กับลูก
ใช่ค่ะ
มันยากไหมกับสิ่งที่ปัญหาที่เราเผชิญที่เมืองไทยและที่นู่นเราต้องอยู่ตัวคนเดียว เพราะเมื่อก่อนเราจะมีสามีมันยากไหมดิว
ถ้าเป็นพี่มันยากไหมล่ะ
ดิวบอกกับตัวเองทุกวันยังไงบ้างอะที่ตื่นเช้ามาทุกวัน
ก็ต้องอยู่กับลูกอะพอถ้าไม่อยู่กับลูกก็คงไม่อยากอยู่แล้วพูดตรงๆจากใจนะ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะทุกคน อย่าคิดแบบดิวแต่คือแบบ ถ้าเราไม่มีพลังจากลูกเราก็ คงแบบ เราก็คงท้อมากๆไปแล้ว ดังนั้นการที่เราแบบ การที่เห็นท่านที่ทุกคนเห็นว่าแบบ ดิวทำไมถึงไม่กลับไปอะไรเงี้ย พอดิวรู้สึกว่าถ้าดิวอยู่ไทยอ่ะดิวไม่อยากอยู่แล้ว ดังนั้นดิวต้องขอ เวลาไปตั้งหลักหน่อยอะไรเงี้ย แล้วเวลาไปตั้งหลักของดิวคือดิวก็ต้องไปเติมพลังจาก สิ่งที่ดิวรักที่สุด ที่มันอยู่ตรงหน้า ให้ดิวมีพลังว่า ทำไมดิวถึงยังต้องอยู่ต่อนะ แบบนั้น มากกว่า